เณรน็อตคือเณรครับ เณรน็อตคือเณรที่โตขึ้นจากภาคที่แล้ว เกี่ยวอะไรกับจุกแกะไหม อันนี้บอกไม่ได้จริงๆบอกไม่ได้จริงๆครับทุกคนถ้าอยากรู้นะฮะก็ต้องรอติดตามในโรงภาพยนตร์ครับผม1 ถึง 10ให้ 6ใช่เพราะว่าเณรเก่งอะเณรภาคนี้เก่งมาก ภาคนี้ครับภาคนี้เดินเล่นครับภาคนี้เดินเล่นอย่างเดียว แล้วก็เดินขึ้นบันไดมา กับคุณ Film ฮะ
ถ้ากูไม่ไหวอะ
ภาคนี้เดินเล่นนะ
วิ่งหนีครับกลัวแล้วครับใช่ไม่สวนไม่ กลัวแพ้ครับ ดีมากครับดีมากครับเลย เตรียมพบกับพี่นาค3เร็วๆนี้ครับ